สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งถ้าทุกคนเห็นภาพก็น่าจะรู้จักกันดีก็คือองค์หลวงปู่ทวดครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นองค์หลวงปู่ทวดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
เทียนอยู่ด้านซ้ายมือนะตะเกียงอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ
ในกรุงเทพและปริมณฑลที่นี่คือวัดพญาสุเรน
ปัจจัยตามกำลังศรัทธานะ
คลองสามวากรุงเทพครับ
ดอกไม้รับเลยค่ะมารับธูปด้านนี้
คือมีเรื่องราวที่จะเล่าให้ทุกคนฟังครับ
นะคะ
ก็คือองค์หลวงปู่ทวดในสถานที่แห่งนี้
ไม้สวรรค์ไม่ไปอย่าลืมปักราศีของตัวเองเกิดราศีใดปักราศีของตัวเอง
นอกจากจะเป็นองค์หลวงปู่ทวดที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วมีตำนานและเรื่องเล่าก็คือว่าจริง
ถ้าจำไม่ได้ปักที่พุ่มขาวได้เลยค่ะ
ๆ แล้วครับ ท่านเจ้าอาวาสเองก็ไม่คิดที่จะอยากจะสร้าง
ตะเกียงอยู่ที่เต็นท์เขียวซ้ายมือ
องค์หลวงปู่ทวดนะครับ ท่านอยากสร้าง
นะคะ
พระพุทธโสธรแต่แล้วครับมีเรื่องราวอัศจรรย์ก็คือว่ามีพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งครับที่ได้เดินทางมาที่วัดแห่งนี้แล้วก็ได้มา
ขวาทั้งซ้ายมือนะจ๊ะ ท่านใดจะขึ้นนิพพานหรือว่าใส่รองเท้าขึ้นมาขึ้นบันไดมาได้เลยนะคะพระทานจะอยู่ด้านซ้ายมือของที่รออยู่นะคะ
บอกเจ้าอาวาสว่า ถ้าคิดอยากจะสร้างอะไรก็ให้สร้างองค์หลวงปู่ทวด และรุ่งเช้านะครับพระเกจิอาจารย์ที่มีลักษณะคล้ายหลวงปู่ทวดก็ได้หายไปและองค์เจ้าอาวาสก็ตัดสินใจว่าจะไม่สร้างองค์พระพุทธโสธรแล้วจะสร้างองค์หลวงปู่ทวดแทน
หรือว่าจุดธูปไหว้ไข่นั่นเลยนะคะ ค่ะท่านใดขึ้นมาแล้วอยู่ด้านซ้ายมือนะมารับดอกไม้ด้านนี้ค่ะ
ชาวบ้านก็ต่างก็ดีใจว่า
วันนี้เป็นวัน
องค์หลวงปู่ทวดเนี่ยเหมาะกับสถานที่แห่งนี้มาก
ปีใหม่ของไทยนะคะ ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์นะคะท่านใดขึ้นมาบนหลวงปู่ทวดนะคะมาสังฆทานได้เลยที่รออยู่นะคะ
หลังจากนั้นครับ ทางเจ้าอาวาสก็ได้ลงมติสร้างองค์หลวงปู่ทวด แล้วเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าเราจะหาเงินที่ไหนมาสร้างองค์หลวงปู่ทวดที่มีขนาดใหญ่
ทำบุญ วันเกิดของตัวเอง
ชาวบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มี
ปัจจัยใส่ในขันบาตรได้เลยเชิญขึ้นมาได้เลยค่ะใส่รองเท้าขึ้นมาการเราดูแลท่านอยู่นะคะ
ประชาชนชาวบ้านมาช่วยสร้างทุกคนเชื่อไหมครับว่าองค์หลวงปู่ทวดที่มีขนาดใหญ่โตขนาดนี้
จากปัจจัยหย่อนใส่ตู้ตามกำลังศรัทธานะคะ
สร้างเสร็จใช้เพียงเวลาไม่กี่ปี นี่คือพระโพธิสัตว์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากหลวงปู่ทวด วัดพญาสุเรนกรุงเทพครับ